สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้าน Thai Plus Raceway Auto Service อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับผมอยู่ผม Art Raceway นะผมวันนี้ก็ จะเข้ามา แนะนำนะครับผมตัว Mu-X สองพันยี่สิบสอง นะครับผมเข้ามาทำการจัดทรงสเต็ปโหลด สอง นิ้วกับทางร้านนะผมด้วย ชุดโช้ค Profender นะผมหน้าเป็นตัว Queen Series ปรับ สิบหก ระดับนะครับผมแล้วก็ข้างหลังเป็นตัว Piggyback ปรับ แปด ระดับนะผมประกอบกับสปริงโหลด นะครับ Progressive จากทาง Profender นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาชมอุปกรณ์กันครับผมว่าเป็นหน้าตารูปร่างเป็นยังไงนะครับตัวนี้ สำหรับ Mu-X สองพันยี่สิบ ตัวนี้นะผมก็ ชุดนี้จะค่อนข้างขายดีนะครับซึ่ง จะสามารถตอบโจทย์การใช้งานนะครับผมเนื่องจาก Mu-X ออกมา ก็ จะค่อนข้างมีอาการโคลงนะครับในการใช้งานนะครับก็ลูกค้าต้องการจัดทรงนะครับก็เราก็แนะนำให้เลือกใช้เป็นตัว Queen Series นะครับเนื่องจากตัวนี้ข้อดีของ Queen Series คือ เวลาเราโหลดนะครับผมเราจะไม่ได้มาทำการยุ่งเกี่ยวกับยุ่งเกี่ยวกับตัวสปริงนะครับเราจะปรับความสูงในการสไลด์กระบอกนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ ค่าสปริงจะคงที่นะครับผมแล้วก็เราสามารถ ปรับความนุ่มหนึบได้ สิบหก ระดับนะครับตัวนี้เป็นปรับ rebound นะครับของของตัวโช้คนะครับ แล้วก็สามารถจัดทรงได้ตามความต้องการนะครับ สำหรับ ด้านหลังนะผมก็จะเป็นตัว Piggyback นะครับผมตัวนี้นะครับ Piggyback ปรับแปดระดับนะครับผมโช้คหลังนะครับผมจะเป็นโช้คสั้นนะครับสำหรับการโหลดโดยเฉพาะนะครับผมก็ ถ้าบางท่านนะครับผมจะใช้โช้คที่เป็นความสูง standard แล้วโหลดนะครับ ก็ โช้คมันจะยาวเกินไปนะครับก็เกิดจะเกิดอาการยันของตัวโช้คนะครับผมถ้าเกิดโช้คยาวเกินไปนะครับก็แนะนำนะครับใช้โช้คโหลดโดยตรงสำหรับรถโหลดนะครับช่วงชักระยะชักมันจะเหมาะสมกับการใช้งานนะครับจะไม่เกิดอาการยันนะครับแล้วก็ feeling การขับขี่จะดีกว่า นะครับ สำหรับสปริงด้านหลังก็จะเป็นตัวสปริง Progressive จากทาง Profender นะครับตัวนี้จะมีสองค่า K ในตัวเดียวนะครับ เลือกได้ว่าลูกค้าจะโหลด หนึ่งจุดห้า นิ้วหรือว่า สอง นิ้วนะครับผมทางเซ็ตก็จะมีตัวตัวเป็นตัวรองชุดสปริงมาให้นะครับผมถ้าลูกค้าต้องการโหลด หนึ่งจุดห้า เราก็จะใส่ตัวนี้เพิ่มความสูงให้กับลูกค้าเข้าไปนะครับตัวนี้มีมาในชุดนะครับ ก็เดี๋ยวไปชมรูปร่างหน้าตาหลังจากการติดตั้งนะ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Mu-X สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะครับผมเข้าเข้ามาทำการจัดทรงสเต็ปโหลด สอง นิ้วกับทางร้านนะครับผมก็ด้านหน้าความสูงครับก็จะพอดีกับ ตัวรถนะครับผม เนื่องจากของเดิมอาจจะสูงไม่หน่อยลูกค้าต้องการ การขึ้นลงที่สะดวกขึ้นง่ายขึ้นนะครับพอเราโหลด สอง นิ้วมาเนี่ยความสูงมันก็จะพอดีกับการใช้งานนะครับแล้วก็การขับขี่สมรรถนะจะเพิ่มขึ้นครับด้วยชุดช่วงล่างจาก Profender ครับโช้คหน้า Queen Series หลัง Piggyback ปรับแปดระดับพร้อมกับสปริงหลัง Progressive นะครับผมตัวนี้สวยงามนะครับผม ใช้งานก็ง่ายนะครับผมข้างหน้าก็สามารถ ล้วงมือเข้าไปปรับที่ตัวโช้คได้เลยนะครับก็จะมีปุ่มปรับระดับอยู่บนหัวโช้คครับได้ สิบหก ระดับ ด้านหลังนะครับก็สามารถล้วงเข้าไปปรับได้เลยนะครับก็จะมีตัวปุ่มปรับสามารถมองเห็นนะครับสามารถล้วงเข้ามือไปปรับได้แปดระดับด้านหลังนะครับผมตัวนี้ ก็ สวยงามครับผมก็สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผมศูนย์ สาม แปด สี่ สาม เก้า หนึ่ง เก้า เก้าครับผมไทยพลัส Raceway Auto Service ครับขอบคุณครับ